รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thai Spirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thai Spirit กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ปั้นพาทุกคนมาอยู่ที่ย่านสวนมะลิค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของบุคคลสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ และบอกได้เลยนะคะว่าบุคคลสำคัญของเราวันนี้เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในสายอาชีพของเขามากๆเลย แล้ววันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องอะไร และเขาคนนั้นคือใคร อดใจรอช่วงหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขอพาคุณผู้ชมไปสำรวจทุกตรอกซอกซอยของย่านสวนมะลิแห่งนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ย่านสวนมะลิเป็นส่วนหนึ่งของเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ซึ่งถือเป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่า เป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งไทย จีน โดยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ มากมายเลยค่ะ เช่นวัดภูเขาทอง วัดเล่งเน่ยยี่ เวทีมวยราชดำเนิน ตลาดขายส่งอย่างโบเบ้ ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไหล่รถยนต์อย่างคลองถม และปั้นยังไปสืบรู้มาอีกว่าที่ย่านสวนมะลิแห่งนี้ เขามีดีเรื่องเส้นค่ะ ทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ หรือแม้กระทั่งวุ้นเส้นก็ดีไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ปั้นเลยจะพาทุกคนไปตะลุยตามที่ต่างๆ เพื่อตามหาเส้นดีๆในแต่ละที่ของย่านสวนมะลิกันค่ะ มาเริ่มกันที่เส้นดีเส้นแรกเลยค่ะ ถ้าจะเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กดีๆสักชามนะคะ ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ อยู่หลังวัดภูเขาทอง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อกันที่เส้นที่2นะคะ ปั้นขอพาคุณผู้ชมมาไหว้เสริมดวงกันที่นี่เลยค่ะ หอม สำหรับเส้นที่2นะคะ ปั้นขอเลือกเป็นเมนูเบาๆอย่างวุ้นเส้นกับเมนูสุกี้โบราณร้านนี้เลยค่ะ นี่ กินเลยนะคะ เขาบอกว่าอีกเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะ นั่นก็คือหอยเชลล์นั่นเอง แต่ราดน้ำจิ้ม ไฮไลท์ของเรานะคะ อยู่ที่ร้านสุดท้ายร้านนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาย่านสวนมะลิแล้วไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ถือว่าพลาดมาก เพราะเส้นใหญ่ดีๆต้องมากินคั่วไก่ที่สวนมะลิค่ะ พี่ค่ะขอคั่วไก่ชามหนึ่งค่ะ หมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ปั้นก็ได้ตระเวนไปทั่วทุกซอกทุกมุมของย่านสวนมะลิหรือว่าบ้านเกิดของบุคคลสำคัญของเราแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยอาหารที่ทำจากเส้นดีๆมากมายเลยค่ะ และทุกเส้นทางที่เราไปนะคะ ก็ดีมากๆเช่นกันสำหรับเบรกหน้านะคะ ปั้นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญของเรากันค่ะ ที่ชื่อเสียงและผลงานของเขามาจากความสามารถและความพยายามของเขาล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันเบรกหน้านะคะ
ชอบหนังสั้นของ Voice ค่ะ ที่พี่ก้าวตีลังกา
ก็โฆษณาที่หัวสลับสลับกัน
โฆษณาเถ้าแก่น้อยของพี่นิชคุณค่ะ
ตัวโฆษณาฟูจิก็ตลกดีนะคะ ที่แต่งหน้าแล้วถอดเสื้อมาเครื่องสำอางมันติด
คือประทับใจมากเลยเพราะว่าเป็นโฆษณาที่ตลกแล้วก็เกรียนมากแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากนี่ก็แบบกินอยู่
ผมชอบ อยากให้มันเปลี่ยนได้จริงครับ
ที่เขาแบบเล่นดีแล้วก็แบบเป็นการขายตรง
ถ้าเป็นเราอ่ะเครื่องสำอางติดคงตลกน่าดูเลยนะคะ
บุคคลสำคัญของเราในเทปนี้คือ คุณอั๋น วุฒิศักดิ์ อนรรฆพันธ์ ผู้กำกับโฆษณาฝีมือเทพแห่ง Factory 01 จากเด็กช่างสังเกต เลือกมาเรียนโฆษณาเพราะขี้เกียจอ่านหนังสือ พลิกชีวิตกลายเป็นครีเอทีฟมือรางวัล ที่กวาดรางวัลมาแล้วกว่าทั่วโลก แม้กระทั่งสุดยอดรางวัลแห่งเวทีโฆษณาอย่าง Cannes Lions เขาก็คว้ามาแล้วค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่เขากำลังรุ่ง เขากลับเลือกที่จะเดินทางตามความฝัน ลาออกจากวงการโฆษณาที่ทำมามากกว่า 5 ปี ไปเรียนฟิล์มต่อที่สหรัฐอเมริกา และกลับมาทำตามความฝันในการเป็นผู้กำกับโฆษณา และเมื่อกลับมาค่ะ เขาก็ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง จนล่าสุดได้ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับอันดับ 2 ของโลก โดยการจัดอันดับของสื่อโฆษณาระดับโลกอย่าง bestadonTV.com ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณอ่านวุฒิศักดิ์ค่ะ ผู้กำกับหนังชื่อดังที่ปั้นเชื่อว่าทุกคนนะคะ จะต้องเคยเห็นผลงานของคุณอ่านมาแล้วแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวปั้นขออนุญาตเรียกพี่อ่านได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับเราเล่นได้ครับ
อ้าว <laughs> อ๋อโอเคค่ะ พี่อ่านเกิดและเติบโตในย่านของสวนมะลิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือเกิดมาอยู่ตรงนั้นเลยครับซึ่งมันก็จะเป็นย่านแบบเหมือนเป็นร้านค้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ข้างบนทุกคนก็จะอยู่อาศัยเหมือนเป็นโฮมออฟฟิศในยุคแบบเมื่อก่อน
ค่ะ อ๋ออ่า
80 90 อะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ
จริงๆล่าสุดที่กลับไปคือใกล้เคียงเดิมมากนะครับใกล้เคียงเดิมแต่ว่ามันก็จะเป็นธรรมดาที่มันก็จะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นมีแบบ
อืม อืม
ที่ที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
mood ใกล้เคียงเดิมมากๆครับ
อืม พี่อ่านช่วยเล่าเรื่องราวเด็กๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสมัยเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ภาพที่ชัดสุดคือโดนตีครับ ภาพตอนเด็กก็จะเป็นแบบทุกคนจะได้ขี่จักรยานได้เตะฟุตบอลไม่มีเลย
ค่ะ อืม
คือห้ามลงถนน
อืม
จนบางทีเราแบบ ไม่มีใคร
ลง
ขอลงหน่อย
ขอแตะนิดนึง
พอเหยียบปุ๊บมาจากไหนไม่รู้เพลี้ยกระชากกลับเข้ามาอะไรเงี้ยคือ
<laughs> อืม
อันนี้จะเป็นภาพที่ชัด
ค่ะ
กับอีกอันนึงคือ มันเหมือนจะพูดว่าไงเดียเขาดุ
อืม ค่ะ
มาก
ดุมากอืม
ที่บ้านดุมากเหมือนแบบเป็นลูกชายคนเล็กทุกคนจะเข้าใจว่า
ค่ะ
โอ้แน่เลยสบาย่แน่เลยอะไรเงี้ย
ใช ส่วนมากลูกชายคนเล็กจะได้ spoil
ใช่แต่อันนี้คือตรงข้ามเลยครับ
พี่อ่านเข้ามาทำงานในสายโฆษณาได้ยังไงเหรอคะ
จริงๆแล้วตอนแรกก็เป็นนักเรียนปกตินี่แหละนะครับแล้วมันมีเวิร์กช็อปนะครับซึ่งไอ้เวิร์กช็อปเนี้ยมันถูกจัดโดยสมาคมโฆษณานะครับก็คือ
ค่ะ
Bad Workshop
ค่ะ
มันก็จะมีการแบบให้เด็กๆมหาลัยเนี่ยส่งผลงานเข้ามา
แล้วอย่างพอพี่อ่านเข้ามาเวิร์กช็อปแล้วสุดท้ายหลังเวิร์กช็อปเสร็จก็มีให้แข่งกันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือด้วยระบบตอนนั้นน่ะเขาทุกสัปดาห์ที่มาเวิร์กช็อปทุกคนก็จะต้องทำงานแข่งกัน
อืม อืม
จนสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายเขาจะเอางานทุกงานเลยที่เคยทำมาตลอด
อืม
ของเด็ก 24 คนเนี่ยเอามาวางไว้หมดเลยนะครับแล้วเขาก็จะให้กรรมการจากหลายๆเอเจนซี่เนี่ยมาแล้วเขาก็จะ
อืม
pick up งานที่เป็นแบบเป็น best ของปีนั้นนะครับงานที่ได้ที่หนึ่งโจทย์คือแท็กซี่ นะครับโจทย์คือแท็กซี่รณรงค์ให้คนออฟฟิศใช้แท็กซี่
ที่ อืม
นะครับเป็น copy ad นะครับเขียนว่าเหมือนฉันเห็นผัวเธอเลี้ยวรถเข้าม่านรูด
อืม
และข้างล่างก็บอกว่าแท็กซี่นะครับปลอดภัยไร้ร่องรอย เป็น copy ad อันหนึ่ง
อืม ค่ะพี่อ่านค่ะตอนที่เวิร์กช็อปเสร็จแล้วพี่อ่านได้อะไรกลับมาบ้างคะ
จริงๆได้เจอคนที่หลากหลายมากๆนะครับคือเหมือนเราคิดว่าโฆษณาเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเรียนนิเทศหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าพอเข้าเวิร์กช็อปจริงๆอ่ะมันมีเพื่อนที่มาจากวิทย์วะมาจากถาปัตย์มาจากจิตรกรรมมาจากศิลปกรรมอะไรคือ
อืม
เราเข้าใจว่าเขา อย่างวิศวะน่าจะเป็นอาชีพวิศวกรหรือเปล่าหรือเด็กสถาปัตย์อะไรแต่ปรากฏว่า ทุกคนสนใจโฆษณาแล้วก็ใช้ creativity ในมุมของตัวเองเนี่ยสามารถแบบพาตัวเองเข้ามาอยู่ในเวิร์กช็อปได้เหมือนกันอะไรครับมันก็จะได้แบบเจอคนอื่นๆที่ เขาไม่ได้เรียนเหมือนเราแต่ว่าเขาใช้ความถนัดของเขาเนี่ยมาใส่ในการสื่อสารนะครับแล้วก็ได้มาแบบ เหมือนเราได้เรียนรู้คนอื่นนะครับเยอะขึ้น
ก็เหมือนได้เห็นว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเรียนด้านนี้โดยเฉพาะแต่เขาก็จะมีความครีเอทีฟเป็นของตัวเอง
ใช่คือจริงๆแล้วโฆษณาความน่าสนใจของมันคือการคุยกันแบบมนุษย์นี่แหละสมมุติว่าถ้าคนคนหนึ่งขอเงินแม่เก่งมากอ่ะเขาอาจจะรู้ว่าแม่เขามีจุดอ่อนตรงไหนเขาต้องอ้อนยังไงเราจะขอแฟนเป็นแฟนขอเงินแม่
อืม ค่ะ
ขอยามจอดตรงนี้หน่อยอะไรคือ
ต้องใช้ความครีเอทีฟหมดเลย
ใช่
แล้วทำไมพี่อ่านถึงเลือกทำหนังโฆษณาแทนที่จะทำหนังทั่วไปอะคะ
คือจริงๆ ส่วนตัวแล้วอะตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับ
อืม ค่ะ
คือก็เคยมีเพื่อนถามเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมึงไม่อยากทำหนังใหญ่หรออะไรเงี้ย จำได้เลยว่าคำตอบที่บอกเพื่อนน่ะ
ค่ะ
ตอนปี 4เรียนอยู่มหาลัยแต่คำนี้มันจะหยาบคายมากเหมือนกันนะครับผมก็จะบอกว่าผู้กำกับเหรออาชีพไม่ทำหรอก
อ่า
<laughs> คือไม่คิดเลยว่าจะกำกับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จนทำโฆษณาเป็นครีเอทีฟแล้วรู้สึกว่าอยากลองกำกับหนังโฆษณาคือ passion อยู่การ ทำหนังโฆษณามากกว่า feature film ตั้งแต่แรกแล้วพอไปเรียนฟิล์มต่อจริงๆมันก็ทำให้เข้าใจ การทำหนังใหญ่เยอะขึ้นเพราะว่า goal มันไม่เหมือนกันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวเองกำกับหนังใหญ่เป็นยังไงแต่ว่าก็คิดว่าถ้ายังไม่เจอ topic ที่อยากทำจริงๆอ่ะก็ยังไม่ทำดีกว่าแต่ว่า โฆษณามันเป็น passion ของเราอยู่แล้วเนี่ยครับ
พี่อ่านเป็นผู้กำกับหนังโฆษณามาแล้วกี่ปีนะคะ
เฉพาะกำกับโฆษณาผมเริ่มกำกับตั้งแต่ปี 2011 ปีนี้ 2020 ก็คือ
2011 10
กำลังจะ 10 ปีพอดี
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างหนังทั่วไปค่ะกับหนังโฆษณามันต่างกันยังไงล่ะคะพี่อัน
ครับก็คือความยาว
ค่ะ
นะครับสมมุติว่าหนัง
อืม
feature film เรื่องนึงมันอาจจะชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่โฆษณาเนี่ยมีเวลาสั้นมากนะครับในการที่เล่าทุกอย่างออกไปแล้วก็
ใช่ ยาว อืม
สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำภาพยนตร์หรือทำหนังใหญ่จริงๆ
ค่ะ
คนเนี่ยจ่ายเงินเพื่อไปดูหนัง
อืม
พอเราจ่ายเงินแล้วเข้าไปในโรงหนังทุกคนจะมาพร้อมกับ การ มาซัดมาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโฆษณาความยากของมันคือความสั้นแต่ความสนุกของมันก็คือความสั้นด้วยคือมันเหมือนแบบเรามีเวลาแค่นี้
ค่ะ ได้ challenge
เราจะทำยังไง ให้มันเกิดอารมณ์ร่วมในแบบที่เราอยากให้มันเป็นมากที่สุดทำยังไงให้คนจำมันได้มากที่สุดทำยังไงให้อารมณ์ที่เราสื่อออกไปมัน connect กับคน emotionally มากที่สุดครับ
พี่อ่านค่ะถ้าสมมติว่ามี สินค้าหนึ่งหรือว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาให้ทำโฆษณาค่ะพี่อ่านตีโจทย์ยังไงล่ะคะที่ออกมาเป็นหนังโฆษณาชิ้นหนึ่งได้
การตีโจทย์อะสำคัญที่สุดจริงๆเวลาได้รับ brief อะจะมอง2จุด เป็นหลักเลยว่าสิ่งที่แบรนด์นี้อยากจะพูดกับคนน่ะ
อืม
มันคืออะไร กับอันที่2คือเราจะดูว่า เหตุผลเบื้องลึกที่เขาต้องการจะสื่ออันเนี้ย
อืม
เพราะ อะไรเพราะแบรนด์เขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน
อืม
เพราะว่า Product แต่ละ Product เนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าตลาดอันดับ1เลยอันดับ2อันดับ3วิธีคนละวิธีหมด
อืม
คือมันก็อยู่ที่ว่าสถานการณ์แบรนด์เขาจริงๆเนี่ยเขาเหมาะกับการพูดเนื้อหานี้ด้วยโทนแบบไหนด้วยบริบทแบบไหนด้วยสถานการณ์แบบไหนอะไรเงี้ยครับคือ
อืม
การที่เราได้คำตอบกับตัวเองถึง2ข้อนี้ชัดๆแล้วอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เราเลือก solution ในการเล่าหนังเรื่องนี้
อืม
ได้ง่ายขึ้น
มันไปดูโฆษณาตัวหนึ่งมาค่ะเป็นโฆษณาวัฟเฟิลที่มีนางเอกตีลังกาคือรู้สึกว่าตัวนี้ชอบมาก พี่อ่านมีแนวคิดยังไงล่ะคะ
จริงๆเหมือนตัวแก่นของ Product ตัวนี้ เขาพูดว่าแบ่งไม่ได้
แบ่ง
คือมันอร่อยจนแบ่งกันไม่ได้นะครับ
อืม คนสำคัญก็แบ่งไม่ได้
ใช่โจทย์คือต้องใช้น้องก้าวที่เป็นเซเลบนะครับแล้วก็ set up มาคือเขากับแฟนจะเลิกกันคือ ตัว storyline คล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
จริงๆความยากของมันอยู่ตรงที่ จะทำยังไงให้การ suplex ไอ้ที่ท่าเหมือนท่ามวยปล้ำที่ยกที่จริงๆมันเรียกว่า
ใช่ใช่
suplex
อ๋อ
ไอ้ท่าเนี้ย
ที่ตีลังกา
ทำยังไงใช่ ให้คนตลกและทุกเรื่องมันจบเหมือนกันคือ suplex คนรู้ตอนจบอยู่แล้ว
อืม
ทำยังไงให้คนชอบและดูเรื่องต่อไปมันก็เลยเป็นการ develop ในแง่ character มากกว่าว่าแบบ ไอ้ตัวผู้หญิงคนนี้เขาจะต้องมีความแบบ หน้าตายังไงมีความแบบโหดแต่เหมือนจะไม่โหดแต่โหดยังไงแล้วตัวผู้ชายมันจะต้องเละแล้วเละอีกยังไงอะไรเงี้ยคือโดนแล้วโดนอีกแล้วก็
อืม
เหมือน design set up ให้มันน่าสนใจโดยที่เวลาคนรู้ว่าตอนหลังมันจบยังไงแล้วเนี่ย
อ่า character อืม
เขายังหัวเราะกับมันได้อยู่ครับอันนี้ต่างหากที่ยากมากครับ
อืม พี่อ่านมีวิธียังไงที่จะกำกับหนังออกมาให้มันแตกต่างจากคนอื่นล่ะคะ
จริงๆจริงๆคำตอบเนี้ยมันเปลี่ยนไปตามอายุของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามณตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่า มันเป็นการเอาตัวเอง มันเป็นการเข้าใจความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
แล้วก็ ถ่ายทอดความรู้สึกตัวเองอะ ออกมาให้คนดูรู้สึกอย่างนั้นผ่านเครื่องมือที่เป็นหนัง สมมุติว่าถ้าเราไปดู reference หรือเราไปดูอะไรแล้วเราไปทำเหมือนแบบอย่างนั้นน่ะ
มันก็จะไม่ต่าง
มันก็จะไม่ต่างสมมุติว่ามันเป็นความเศร้าแบบนี้แล้วเราไปเอาโครงสร้าง
ค่ะ
reference อันนั้นมาปุ๊บคนดูก็จะรู้สึกว่าเขาเคยรู้สึกกับอารมณ์นี้แล้วในเชิงโฆษณามันไม่ได้สร้างอารมณ์ใหม่ให้เขา
ค่ะ
คือต่อให้มันใช้คำว่าเศร้าเหมือนกันแต่ความเศร้ามันมีหลายมิติมาก
เบรกนี้เราได้รู้จักตัวตนของพี่อ่านกันไปแล้ว ในเบรกหน้าปันจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงเส้นทางการเป็นผู้กำกับระดับโลก เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันนะคะ กลับมาอยู่กับรายการไทยสปิริตกันต่อค่ะ ในเบรกนี้เรายังอยู่กับพี่อั๋น วุฒิศักดิ์ ผู้กำกับโฆษณาที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก เขามีเทคนิคและเคล็ดลับอะไร เรามาคุยกับเขากันต่อเลยดีกว่าค่ะ พี่อั๋นคิดว่าผลงานที่สร้างชื่อจริงๆเลยให้กับพี่อั๋นเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
จริงๆมันก็มีแบบในไทยกับในต่างประเทศนะครับซึ่งมันอาจจะเป็น
อืม
perception ไม่เหมือนกันมันก็จะมีผลงานที่ทำให้คนไทยรู้จักเรา
ค่ะ
กับมีผลงานที่ อาจจะทำให้คนไทยรู้จักเราด้วยแต่ว่าอันเนี้ยต่างชาติเขาจะเห็นเรา
เป็น worldwide มากกว่า อ่
ชัดๆมากกว่า
ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมคะอย่างในไทยเป็นอะไรคะ
อย่างในไทยอันนี้จากความเข้าใจของผมเองนะครับ
ได้ค่ะ
มันเคยมีโฆษณาของ TOA ตัวหนึ่งสี
อืม
TOA นะครับที่ มันเอาเรื่องสีที่มันเปลี่ยน มูดของสมอง เราได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นแคมเปญที่
อืม อืม
เป็นโรงแรม
ค่ะ
หนึ่งเป็นโรงแรมของ TOA ที่เวลาแขกมาพักก็จะมีความเวียดๆบ้าๆบอๆมีความต้องการบ้าๆของเขาแต่ว่า คนที่เป็นหน้าที่ในการ organize ว่าแขกคนนี้ต้องไปพักห้องไหนเขาก็จะเลือกห้องที่เป็นสีที่
ค่ะ ให้เหมาะ
เหมาะกับปัญหาของคนคนนี้อะไรเงี้ยเพื
อืม อืม่
อแก้ปัญหาของเขาแต่ว่ามันก็จะเป็นแนวตลก humor อะไรครับแต่ว่าถ้าสมมติเป็นตัวที่เป็น
ต่างประเทศค่ะ
international คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็น มินิซีรีส์อันหนึ่งนะครับที่ทำให้ Heineken นะครับ
อืม
มันเป็นโปรเจกต์ Shoot the Music คือโปรเจกต์นั้นนะจริงๆแล้ว อย่าง Product ที่เป็นแอลกอฮอล์มันโฆษณาไม่ได้
ค่ะ ใช่ใช่
เขาก็เลยจัดคอนเสิร์ตแทนแล้วในคอนเสิร์ตเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นอีเวนต์เป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ปีนั้นน่ะเขาเลือก
ค่ะ
คนที่เป็นคนจัดคอนเสิร์ตเนี่ยคือพี่ต้อมเป็นเอกที่เป็นผู้กำกับทั้งผู้กำกับโฆษณาและเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นมินิซีรีส์ที่เล่าถึง นักมวยคนหนึ่งกับมาเฟียคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
แล้วมันก็มา crack กันในคอนเสิร์ต
เป็นมินิซีรีส์ที่เป็นโฆษณา
ใช่ครับ
ให้กับคอนเสิร์ต
ใช่ครับผม
นี้แล้วแบบนี้ค่ะพี่อั๋นมีชิ้นไหนที่พี่อั๋นรู้สึกภูมิใจที่สุดไหมคะหรือว่า มีคุณค่าทางจิตใจที่ไม่ต้องเป็นที่รู้จักก็ได้ค่ะ
มันมีงานของสสสตัวหนึ่งนะครับที่โจทย์มันเป็นเหมือน งดเหล้าเข้าพรรษาปกตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะ งานนั้นต้องคิด story ทั้งหมด
อืม
แล้วพอทำออกไปอ่ะก็รู้สึกว่า ก็โอเคก็ชอบมัน แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ
ค่ะ
ลูกค้าติดต่อกลับมาบอกว่า มันเป็นโฆษณางดเหล้าที่ effective สูงสุดตั้งแต่สสสเคยทำมามันทำให้คนหยุ
อืม ได้เยอะ
ดการดื่มเหล้าได้จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
มันดีใจที่อย่างหลังจากนั้นยังไปออกกองเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราได้ยินเหมือนคนที่เขาทำงานอยู่ที่ location นั้นนะ
อ่า
โฆษณาตัวนี้มาเขาหยุดแล้วเขาดูแล้วเขาจำ dialogue ในหนังได้หมดเลยแล้วเราแบบโอ้โหแบบ
อืม
มันมีผลกับความรู้สึกเรามากจริงๆเลยว่าดีใจมากครับ
และอย่างเงี้ยค่ะพี่อันถ้าจะเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาที่ดีค่ะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างล่ะคะ
คือจริงๆอ่ะ อาชีพผู้กำกับอ่ะ
อืม
อย่างตอนผมไปเรียนฟิล์มที่นิวยอร์กครับที่โรงเรียนมันจะเขียนตัวใหญ่ๆไว้ตรง hall เลยเขียนว่าแบบ
ค่ะ
filmmaking is not democracy
อืม
คือผู้กำกับเนี่ยต้องเผด็จการ ทุกคนดีหมดแต่ว่าทุกคนมี preference ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันจะต้องมีหนึ่งคนที่ control คนทั้งหมด
อืม
70 คน100 คนเนี่ย ให้รู้ว่าภาพสุดท้ายคืออะไร
อืม
อาชีพของผู้กำกับมันต้องมีความ ตัดสิน
อ่าเป็นคนนำเป็นคนตัดสิน
ฟันอยู่แล้ว ใช่แต่ว่าทีเนี้ยเราจะตัดสินยังไงให้เด็ดขาด แต่คนทั้ง80คน
อืม
ยังทำงานได้อยู่
อื
artist ทุกคนที่มาทำงานกับเราเขายังมี
ม
space ในการ
ทำงาน
develop ไอเดียของเขาเองได้อยู่เขายังรู้สึกว่าการทำงานกับเรามันยังเป็นความสนุกที่เขาเอ๊ะเขาจะทำยังไงดีนะให้มันดีได้อยู่
ค่ะ
มันเป็นการ balance ของ การตัดสินใจกับการให้ space ทุกคนในการทำงานคืออย่างบางทีอย่างเงี้ยสมมุติว่า
ค่ะ
วันที่ฝนตกเงี้ยวันที่น้ำท่วมเข้าไปในเซต
ค่ะ อืม
คนก็จะแบบ เราจะเอาไงดี
อืม
ซึ่ง ก่อนเราจะตัดสินใจเราก็อยากได้คอมเมนต์จากทุกคนก่อนเราก็ถามทีมว่า มันลายสายไฟได้ไหมเขาไม่ได้ครับน้ำท่วมถ้าสายไฟลงน้ำทุกคนในกองเสี่ยงหมด
ค่ะ อืม
เราก็โอเคเราไม่มีความรู้เรื่องไฟ
ค่ะ
แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าทำนี้ไม่ได้โอเคซีนที่ต้องถ่ายชั้นหนึ่งทั้งหมดตัด
ตามเขา อืม ค่ะ
ซีนชั้น2เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
สายไฟลงดินลงน้ำเหมือนกันครับโอเคไม่ได้จบถ้าเราย้ายไป
อืม
location ใหม่ทีม location หาทันไหม
ค่ะ
เราเอาคำตอบจากทุกคน
อืม
คือถึงจุดหนึ่งเวลาเกิดปัญหาขึ้นน่ะมันจะมีสายตาอีก80คู่หันมามองเราว่า
เอายังไง
เอาไงต่อ อันเนี้ยเราก็ต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเราไปต่อได้ครับ
ก็แปลว่าการเป็นผู้กำกับที่ดีเนี่ยหนึ่งจะต้องเป็นคนที่เด็ดขาดแบบที่มีสเปซให้คนที่ทำงานให้เราเนี่ยยังสบายใจอยู่
ใช่ยังสนุกได้อยู่
เราก็ยังต้องเป็นคนที่ช่างแก้ปัญหาด้วยเพราะว่ามีปัญหามาตลอดเนาะ
ต้องเลยครับ ใช่
แบบนี้พี่อาจมีคติประจำใจไหมคะในการทำงาน
จริงๆในแต่ละ stage ก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้ามองรวมๆจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า
ค่ะ
อันเนี้ย ดีสุดในสถานการณ์นี้แล้วหรือยัง
อืม
จะชอบคิดว่า ถ้าทำงานนี้เราตายพรุ่งนี้
โอเคหรือยัง
โอเคไหมนี่คืองานสุดท้ายของเราโอเคไหม
สุดท้ายนี้ค่ะหนูอยากให้พี่อั๋นช่วยฝากอะไรถึงน้องๆที่เขามีความฝันอยากเป็นผู้กำกับโฆษณาเหมือนพี่อั๋นหน่อยค่ะ
จริงๆแล้ว เราอยากทำอะไร ก็น่าจะศึกษาเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ซึ่ง อยากเป็นผู้กำกับโฆษณาเนี่ยเราก็ต้องดูโฆษณาเยอะๆนะครับยุคนี้มันง่ายกว่าเมื่อก่อนมากตรงที่มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เราอยากให้ทุกคนรู้เหมือนกันว่าการเป็นผู้กำกับมันมีหลายประเภทนะครับมันมีผู้กำกับ MV ผู้กำกับหนังใหญ่ผู้กำกับ Documentary ผู้กำกับ Video Presentation ผู้กำกับโฆษณา แต่ละอย่างมันต่างกันยังไงแล้วก็ เราจะมี skill อะไรบ้างที่ทำให้งานของเราต่างจากคนอื่น เป็นธรรมดาที่เวลาเราอยากจะเป็นผู้กำกับเนี่ยเราก็อยากจะทำให้เหมือนโฆษณาแต่เคล็ดลับสำคัญคือมันต้องทำให้มันไม่เหมือนโฆษณามากกว่าครับ
เราคุยกันเรื่องงานเยอะแยะแล้วค่ะพี่อ่านทำแต่งานอย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วพี่อ่านมีงานอดิเรกอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆก็มีหลายอย่างนะครับคือ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นการแบบสะสมแบบของเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นความแบบอยากได้นะเหมือนเราชอบใช่แล้วก็แบบ อันเนี้ยผลาญเงินเยอะสุดแล้วครับคือไม่ได้เที่ยวด้วยมันก็หลุมที่ลึกที่สุดครับก็สะสมของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้เดี๋ยวพาไปเดินดูด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีฮะครับผม น่าจะเป็นตัวนี้ครับ
รักของห่วง
<laughs> เป็นความรกมากกว่าครับ
วันนี้นะคะปั้นก็ได้มุมมองความคิดอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยแล้วปั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะได้แนวคิดใหม่ๆกลับไปใช้เหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณพี่อ่านมากๆเลยที่มาเล่าถึงประสบการณ์กับมุมมองความคิดให้ทางปั้นและคุณผู้ชมฟังนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับเทปหน้านะคะปั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือว่าใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้นะคะรอติดตามชมกันสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ปั้นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่อั๋นนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่เส้นนี้เส้นแรก ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่สวนมะลิค่ะ พี่ขาขอก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ชิวๆ
ไปนะ
หายนะเรียกว่าหายนะเลยค่ะแต่เราไปดูตู้ที่พี่อ่านว่าหายนะที่สุดหนูอยากเห็นมาก
หนักสุดน่าจะเป็นตู้นี้ครับ
อันนี้